ยิ่งน่ารักยิ่งแบบยิ่งเอ็นดูนะคะ
보면
ก็ คือจบกันด้วยสวีทกว่าเดิมนะครับคือให้อาหารปลากันสองคนนะครับผม โยนน่ารักน่ารัก
น่ารัก
น่ารักน่ารัก
ถืออะไรอยู่ ถืออะไรอยู่คะ
น่าจะเป็นหมอนนะพี่ผมถือหมอนอยู่ถ้าใคร
ราคาเท่าไหร่คะ
599 บาท
599 บาท
599 บาท น่ารัก
น่ารักเอาไปพกติดรถติดอะไรได้ระหว่างเดินทางนะครับผม
ของวานานาวาเลยค่ะกอดอุ่นนะคะกอดอุ่น
เป็นของที่ระลึก รู้ได้ไงพี่
ให้ลองกอดดูสิค่ะ
ก็ไม่อุ่นมากนะครับแต่ได้อยู่ก็คือเอาไปใช้แทนหมอนข้างหมอนอะไรได้อยู่ มีเรื่องอะไรอยากเล่าไหมเรื่องที่จะไม่เกิดดราม่า
뭐 더 얘기 하고 싶 은지
어떤 거요?
아무거나 더 얘기하고 싶은 거 있
아, 뭔가 많았는데 여러분들한테 다 알려주고 싶은, 공유해주고 싶은 게 많았는데 까먹었어요.
แบบว่ามีหลายเรื่องที่อยากเล่านะคะแต่พอมาถามแบบนี้ก็นึกไม่ออกเหมือนกัน
그러니까 그리고 말을 안 들어요.
แล้วก็พี่แน็กไม่เชื่อฟังเลยนะ
그러니까 피부 가 진짜 심한데도 아파 도 병원을 안 가고 말을 안 들어요.
แพ้ บนหนึ่งละเอาบนให้หมดเลยวันนี้อ่ะ
더하시라고 하죠.
มีคนส่งรถไฟ
아파도 병원을 안 가.
เป็นห่วงเป็นห่วง
เป็นห่วง
คือจริงๆผมฟังเกาหลีเข้าใจก็คือเขาเป็นห่วงเรื่องวันนี้ผมเริ่มเป็นไอ้ภูมิแพ้ไอ้ที่มันขึ้นตรงนี้เขาก็อยากให้ไปหาหมออยากให้ไปนู่นไปนี่แต่ชาลีไม่ค่อยเชื่อฟังนะครับผม ไปคือชาลีอ่ะแพ้สเปรย์บ่อยเลยรู้ว่า เราหยุดสเปรย์สักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวมันก็หายแล้วมันจะยุบลงแล้วก็แค่รักษามันแค่นั้นแหละ
น้องๆค่ะกระเป๋าผ้าร่มที่น้องกามินถือนะคะ269 บาทนะคะ กระเป๋าผ้านะคะพับได้
299 บาทก็
299 บาท
269 บาท
เนี่ย
พับแล้วก็ใส่ไปในถุงเล็กได้เป็นพกพานะคะ
269
269 아, 저기에는 99 라고 썼
ใช่น้องกระต่าย
어.
ก็
269 บาททุกคน
สวยนะครับก็บอกว่าคือสำหรับใครที่บัตรสวนน้ำเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปเพราะว่ามันไกลหรือว่ามันแบบคือแต่ละคนมันต้องมีการเดินทางไกลนะบางคนก็อาจจะตัดสินใจก่อนซื้อเพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อไปเนี่ยผมมั่นใจว่าหลายคนถ้าซื้อโดยที่แบบอยากซื้อเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไปอะไรเงี้ยก็เป็นว่าใครที่ว่างแล้วก็พาลูกพาคุณแม่พี่น้องครอบครัวไปเที่ยวสวนน้ำได้ก็ได้ก็เลยเป็นว่าเนี่ยถ้าใครที่อยากสั่งของแล้วแบบได้ไปใช้เลยก็จะมีทั้งพวงกุญแจ
มีหลายลายน่ารัก
มีกระเป๋าที่ไปใช้งานได้จริงๆนะครับผมแล้วก็แก้วน้ำสวยๆด้วยนะครับผมขอแก้วน้ำหน่อยนี่วันก็ท้อยใส่แก้วน้ำ
กระเป๋าตัวนี้มันจะพับแล้วก็ใส่ไปในกระเป๋าใบเล็กได้นะคะเนี่ยเดี๋ยวพี่เปิ้ลทำให้ดู
선물 넣으면
เนี่ยค่ะ
색깔이 바뀐대.
오.
มีหลายคน
นี่เราก็ยัดไปในนี้แล้วเราก็พกพา
ย้ำอีกทีอันนี้เป็นแก้วที่เปลี่ยนสีตามอุณหภูมิของน้ำด้วยนะครับผมก็เผื่อถ้าใครอยากได้ก็
น่ารัก
อุดหนุนกันได้นะเพราะว่าซื้อไปได้ใช้จริงนะครับผมอันนี้
199 บาท นี่เหลือแค่ใบนี้เองนะคะพกพาง่ายนะคะถุงผ้า
ถุงผ้า 269 บาทค่ะ
มีเรื่องนี้อีกเมื่อวานนะครับก็ได้เห็นความเป็นห่วงน่ารักน่ารักของเขานะเรื่องที่ว่า คือไม่รู้เกาหลีเขาบางคนเขาอยู่ส่วนใหญ่เป็นคอนโดกับเป็นที่พักอพาร์ตเมนต์ก็จะไม่น่าจะมีหลังคาระเบียงที่มันวิ่งเล่นได้ส่วนบ้านผมหลังคาแม่งวิ่งเล่นได้
อพาร์ตเมนต์
ไอเราเมื่อวานหนีไงผมไปทัวร์จีนมาใน PK เราเห็นวิ่งขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็เลยปิดเปิดประตูปุ๊บผมโดดออกหน้าต่างอันนี้ตกใจนึกว่าโดดตึก <laughs> กรี๊ดดังลั่นเลย
어 제 그 창문 밖으로 뛰쳐나가는 거를 얘기하고 있어요.
어, 진짜 깜짝 놀랐어요.
ตกใจมากๆเลยนะคะ
만약에 진짜 진짜 갔으면, 이것은 진짜, <laughs> 이 사람은 어디까지 갈 것인가, 약
ตกใจ
นึกว่าถ้าแบบลงไปจริงๆก็แบบคือเขาก็คิดนะคะว่าแบบคนคนนี้จะไปได้ไกลขนาดไหน
간.
บอกเขาไปว่าผมเนี่ย ไม่รู้พูดอะไรผมมาโดดจากชั้น2ชั้น3ในชีวิตประจำวันบ่อยมากจนมาหยุดโดดตอนประมาณอายุ15เอ้ย25
그 자기도 계속 그 뛰쳐나왔대요. 2층에서 3층에서 뛰어내리고 그러니까 근데 25살 때 그만하셨다고.
ไม่ต้องตกใจชาลีนี่
어.
그래 서
ถ้าตกมา
놀라지 마시래요.
ถ้าด้วยเรื่องโดดเนี่ยผมจำได้ครั้งสุดท้ายไม่รู้ผมเคยเล่าที่ไหนบ้างแต่น่าเคยผมเนี่ยเป็นโรคแต่เด็กคือผมชอบเล่นกีฬา free running คือเวลาโดดจากที่สูงๆแล้วลงมาตีลังกาถ้าคนที่โดดเป็นน่ะ ตึกชั้นหนึ่งมัน3 เมตรเป็นอะไรที่แบบก้องแก๊งมากใครก็โดดได้แล้วโดดลงมาแล้วก็หมุนตัวอะไรเงี้ย6 เมตรก็ได้ผมโดดมาหมดแล้วแล้วตอนนั้นนะผมได้รองเท้าใหม่จากพี่สาวมาแล้วผมแม่งโดดลงจากชั้น2แล้วรองเท้ามันพลิกหลังจากนั้นโดดไม่ได้เลยเพราะเอ็นมันขาด
한번 새 신발 신었는데 뛰쳐내리니까 잘못 내려가지고 발목 엄청 많이 다쳐가지고 그때부터 그만하셨대요.
Very good I like
근데 진짜 제발 좀, 제발 모든 것에 조심했으면 좋겠어요. 왜냐면은, 그 찰리는 다쳐서 여기 발목 쪽에 얼마 전에도 피가 막 나고 심하게 다쳤는데도 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 근데 또 아픈가 봐요. 아프긴 한가 봐요. 아, 이렇게 해요. 근데 진짜 걱정되는 거예요. 근데 그러니까 강한 건 알겠지만 그래도 사람인데 좀 연고 아프면 연고도 바르고 좀 해야 되는데 너무 진짜 인디언처럼 자연인처럼 사니까 <laughs> 너무 좀 걱정돼요. 저는 진짜 제가 좋아하는 사람이기도 하고 아끼고 소중한데 몸을 소중한데 소중하게 안 다루니까 제가 마음이 좀 아파요.
ก็คือ ง่ายๆก็คืออยากให้พี่แน็กระวังมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองดีๆค่ะแบบเมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งจะเจ็บตัวไปแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนโอยๆนิดนึง
อ่าอ่าอ่า อ่า แผลไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือถ้าเขาอยู่กับผมเนี่ยจะรู้เรื่องไม่เป็นไรไม่เป็นไรเยอะผมนี่ถ่ายรีวิวอะไรที่เราไม่ได้ลงหลายอย่างนะนงเล็บหลุดเนี่ยผมก็ถ่ายต่อได้หมดนิ้วจะหักขาจะหักผมก็ถ่ายงานต่อได้นะผมเป็นพวกแบบว่า
ก็อยากให้ทายาบ้าง
คางแตกก็ถ่ายได้
คางแตกกระดูกถึงอะไรปูดอะไรแค่ไหนก็ถ่ายได้นะแต่ก็เข้าใจความเป็นห่วงก็ขอบพระคุณมากๆเลย
고맙대
จริงๆไม่ต้องแปลหรอกเขารู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าบอกอีกทีก็ได้เดี๋ยวคนแม่งด่าผมอีก
음, 진 짜.
นั่นแหละ ไอหมีนี่ถ่ายมาหน่อยดิหมดกันไอเราอุตส่าห์เล่าเรื่องความน่ากลัวของมันไว้ว่าให้ระวังบอกกามินว่าให้ระวังอย่าไปเล่นโอ้โหเล่นนะเสียหมดความอันตรายเลยลากหัวไอหมีลากหูเดินเป็นหมาหงอยเลยอ่ะ หมดกันลูกพี่ลูกน้องความอันตรายหมดละ
ตอนแรกเนี่ยก็บอกว่าไอหมีน่ากลัว ตั้งแต่อยู่มามันยังไม่เคยมีความน่ากลัวเลยนะ
귀여 워 かわいい
เจ๊เพราะว่ามันมีผมอยู่ด้วยจนตอนหลังมันอาจจะชินคนเยอะมากขึ้นแต่ผมบอกใครบอกมันว่าพี่เบลเมื่อวานโดนวิ่งไล่ไปไงบอกดิ
ไอหมีอะเหรอ
โอ้โหถามพี่เบลดิเมื่อวานโดนมันวิ่งไล่100
어제
เมตรอ่ะ
미한테 쫓아다닌대요. 근 데 뭐 몰라고.
왜요?
มันงับเลยนะพี่คือผมมารู้นิสัยมันดีเพราะผมก็ไม่ต่างจากหมาเหมือนกัน เออ ไอหมีนี่ไม่ได้หมีนี่คือถ้าเห็นใครขยับตัวแรงเกินหรืออะไรมันงับจริงๆต้องระวังต้องระวัง
약간 기사님이 달리기 시 작하니까 걔도 막 쫓아다닌다고.
หมา fighting อ่ะ
무서워서 순간 겁나서 그랬나 보다.
예.
อ่ะเขาถามว่ามีลูกเมื่อไหร่ ไม่รู้
มีความลับเยอะ มีรู้ความลับทุกอย่าง
ไอหมีเนี่ยอยู่ยิ่งกว่า CCTV อีก
かわいい
ไอหมีนี่อยู่ในทุกช่วงเวลานะครับยากลำบากดีแค่ไหนมันก็อยู่กับผมนะครับเนี่ยเรียกมันเนี่ยรู้เรื่องดูโดดโชว์ขึ้นเรือด้วย
미 올 거야. 올 거야.
เอามันจะกัดกันเว้ยเอาหมา fighting เว้ยเนี่ยข้อดี
No, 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 no. 어,
ไปไปกามินเดินไป ถ่ายนู่นถ่ายนู่นถ่ายนู่น
미.
โอ้ยหมีโดนกัด
ถ่ายผมต่อผมจะเล่าให้ว่านี่คือเรื่องที่ไม่น่ากลัวนะครับแล้วก็ใครอย่าดราม่านะครับเพราะถ้าคุณรู้นิสัยหมีนะครับจะรู้ว่า มันจังไรมากนะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่ที่ผมบอกวันนี้มีใครเชื่อผมยังตอนเย็นอ่ะมีคนด่าว่าผมเพ้อเจ้อที่ผมบอกว่าไอหมาตัวเนี้ยมันเกิดมาเนี่ยขามันไม่สมประกอบเพราะผมบอกว่าถ้ามันสมประกอบขึ้นมามันจะเป็นหมาที่เลวกว่านี้เยอะมากไม่มีใครเชื่อผมว่าคนในไลฟ์บอกแน็กเพ้อเจ้อพูดถึงหมาสามขาแล้วไปว่ามันผมบอกว่าผมรู้นิสัยหมาดีแล้วผมมาอ่านออกทั้
หน้าผมอ่านออก
งคนทั้งหมาทั้งอะไรคือผมรู้เลยว่าไอตัวเนี้ยความโชคร้ายของมันที่เกิดมาคือขามันไม่สมประกอบเพราะไม่งั้นอ่ะมันอันตรายมากนะมันจะอันตรายกับเด็ก
วันนี้มันต้อน
กับหมาผมเลยบอกว่าน่ากลัว
ขึ้นเลยนะ
น่ากลัวน่ากลัวเนี่ยเป็นไงเลิกเถียงแล้วเลิกด่าผมกันได้แล้วนะเพื่อนๆได้เห็นไหมล่ะอย่างน้อยก็ได้เห็นจริงๆว่ามันไม่ใช่หมาดีผมเลยบอกว่า
아, 알고 있어요. 어 떻게 다 느껴? 네, 네,
กามินนะเวลาเห็นอย่าไปเล่นอย่าไปยุให้เขาเล่นหรือชมว่าน่ารักผมเลยบอกว่าหมามันหมาเราแต่ไว้ใจไม่ได้นะครับ
예 민한 것 같아 근 데 착한데 예민한 것 같아요.
มา ไม่ต้องกลัวแล้วไอ้ตัวนี้อยู่กับผมก็คือหมาปัญญาอ่อนตัวหนึ่ง
I like. Sorry.
ผมบอกเขาเป็นร้อยรอบแล้วนะว่าถ้าผมไม่อยู่เล่นไม่ได้ใช่ แล้วเพื่อนๆก็ด่าผมด้วยวันนี้ผมพูดถึงมันสามขาเพราะว่าหมาผมจะบอกให้ว่าผมมีหมาที่เกิดมาและผมเรียกว่าคือถ้าคนเรียกทั่วไปก็คงฟ้าประทานมาให้มันมีแค่สามขาเพราะว่าถ้ามันครบสี่ขามันจะเป็นหมาที่ชั่วร้ายมากมันเป็นหมาที่แบบไม่ได้ครับมีคนบอกว่าไร้สาระเลยผมจะบอกให้ว่า <coughs> ผมเจอหมามาเยอะอย่างอีกตัวหนึ่งที่นิสัยเลวเหมือนกันคือเปเล่ ที่ขามันอย่างเงี้ยหลายคนน่าจะเห็นหมาของพ่อผมตัวนั้นนี่คือนิสัยเหมือนคนมากแต่ว่าข้อที่ว่ามันถูกกรรมพันธุ์สร้างมาไม่ให้ครบสมบูรณ์เพราะว่ามันเป็นหมาที่ชั่วมากมันเลยต้องถูกสั่งมาให้แขนอะพับอย่างนี้พิการมันเลยทำให้วิ่งกัดผมได้ไม่เต็มร้อยนะครับเวลาผมกวนตีนมันก็วิ่งไม่ทันผมเพราะขาผมดีกว่ามัน มาพามเรื่องหมาต่อไปแล้วก็เวลาผมพูดแล้วก็ช่วยเชื่อกันบ้างเพื่อความปลอดภัยนะครับไม่อยากเห็นภาพอะไรที่มันไม่ดีพลาดกันมาได้ต่อเรื่องขายของแม่งมีใครไลฟ์อยู่แล้วหมากัดกันบ้างวะเนี่ย
กระเป๋าถุงผ้าลายน้องกระต่ายน่ารัก
ไลฟ์อยู่หมากัดกันไลฟ์อยู่นู่นนี่เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมพูดทุกอย่างคือเป็นความหวังดีนะครับที่หลายคนอาจมองว่าผมเป็นคนไร้สาระตลกแต่จริงๆผมก็เป็นคนไร้สาระแล้วก็ตลกนั่นแหละ
น้อง แน็กกับน้องกามินโชว์ถุงผ้าหน่อยค่ะว่ามีลายอะไรบ้าง โอ้ย